สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาแม่มาดูสวนอ้อยนะคะ คุณแม่คะ ดูแปลงอ้อยนะคะ นี่ก็มา มัดจำไว้แล้วนะคะ วันนี้ มาจับจองไว้นะคะ คุณแม่จ๋าดูอ้อยสวยๆนะคะ จับจองไว้แล้วนะคะ วันนี้1,500 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ
ได้ดวงนี่บ่
จ้าเนี่ยจองรวงนี้ค่ะ คุณแม่ลำใหญ่นะคะ <laughs> ลำใหญ่ ลำใหญ่นะคะ คุณแม่คะ สวัสดีครับหน่อยพ่อ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับเมตตาน้องทรายทองครับผม
ขอบพระคุณค่ะนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่หญิงนะคะ แล้วก็คุณ แม่แดง คุณแม่เปิ้ลนะคะ คุณแม่เกดนะคะ คุณแม่พัชจิรานะคะ ที่ท่านสนับสนุนนะคะ แปลงอ้อยนะคะสวนนี้นะคะ 1,500 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าจับจองไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะมาจองไว้นะคะ แต่เขาก็มีเยอะนะคะ คุณแม่ เยอะมากนะคะ แต่ว่า สวยมากนะคะ คุณแม่จ๋า
อ้อยคั้นน้ำอ้อยคั้นน้ำ
เจ้าของอยู่นู่นนะคะ แต่วันนี้
อ้อยคั้นน้ำ ใช้ปิดดีหน่อยปิด
นะคะ อ้อยสวยนะคะ แม่อ้อยก็เลยมาทำคลิปให้แม่ดูนะคะ ว่าจับจองไว้ก่อนนะคะ คุณแม่จ๋า จองว่าต่อไปก็จะมีคิวให้หลายเจ้าก็จะมาจับจองไว้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องชั่งน้ำหนักเหมือนเดิมนะคะ กิโลละ4 บาทนะคะ เหมือนเดิมไหมพ่อ
อืม
กิโลละ4 คะแนนนะคะ4 คะแนน เราก็จะตัดไปวันละ100 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า ว่าจะได้ประมาณกี่วันนะคะ สวยมากนะคะ คุณแม่สวยมากอ้อยนะคะ สวยมาก สวยจริงๆเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่จ๋าที่สนับสนุนแปลงอ้อยนะคะ ก็ จองไว้ก่อนเพราะให้น้องได้ทานอ้อยนะคะ คุณแม่ลำสวยนะคะ หุ่นยาวสุดนู่นเลย สวยสวย สวยมากนะคะ นี่ก็มาจองแต่ว่าเจ้าของ แกว่าให้มาดูเอาเลยนะคะเพราะว่าพ่อเพชรมาดูเลยเมื่อวานนะคะ เจ้าของอยู่บ้านนะคะ คุณยายอยู่บ้าน ไปคุยกันกับแกแล้วนะคะ เราก็ได้คะแนนแล้วไม่เอาก็ไปจ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่คะ จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเลือกเอาเลยนะคะ ว่าชอบล็อกไหนนะคะ ชอบล็อกไหน เราก็ตัดแล้วก็ไปชั่งนะคะลำใหญ่ก็หนักเร็วนะคะ หนักมาก <laughs> แต่ทองก็จะกินแค่วันละ100 กิโลนะคะ วันละ100 กิโลก็ได้อยู่เยอะอยู่นะคะคุณแม่
ร้อยคะแนนร้อยคะแนน
100 คะแนน100 คะแนน200 คะแนนนะคะ ถ้าว่า400 คะแนนก็
ร้อยโล
100 โลค่ะ100 โลละ4 คะแนนนะคะคุณแม่ ก็เสียงเด็กๆมาทำงานนะคะ บนกระท่อม เลี้ยงวัวนะคะ ตรงนี้เลี้ยงวัว <laughs> นักเรียนทำงานนอกเวลาเพราะนักเรียน เลี้ยงวัวด้วย นะคะเอ้ยสวยๆนะคะ คุณเมจา คุ้มค่ามากเลยนะคะ ขอบคุณค่าพ่อเพชรขอบคุณค่าแม่เลย ขอบคุณครับนะคะแค่นี้ราคานะคะ
ครับขอบคุณแม่นะครับที่เมตตาน้องทรายทองครับขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่